สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นแคนดิเดตนายกสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะวาระ 2518-2519 นะคะหมายเลข2ค่ะพลเรือตรีหญิงพรทิพย์อินทรวิเชียรนะคะหรือว่าอาจารย์อ้อของเรานะคะก็วันนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์อ้อแนะนำตัวให้กับทางสมาชิกนะคะได้รู้จักกันคร่าวๆค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องป่านค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ค่ะ สมาชิกสมาคมจิตวิทยาคลินิกที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้เข้ามาพูดคุยถึงวิสัยทัศน์นโยบาย ในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมของนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะ ในวาระปีพ.ศ. 2568 และ 69 ค่ะ
ค่ะอยากจะให้อาจารย์อ้อนะคะช่วยแนะนำประวัติคร่าวๆอย่างเช่นว่าเคยทำอะไรมาบ้างมีผลงานอะไรบ้างค่ะอยากจะให้อาจารย์ได้เกริ่นให้กับสมาชิกได้ฟังค่ะ
ได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนักจิตวิทยาคลินิกเราเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 ค่ะ ท่านอาจารย์สมทรงสุวรรณเลิศเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกวิชาชีพนี้นะคะ เป็นนักจิตวิทยาคลินิกคนแรก แล้วก็เวลาเนี่ยผ่านมาประมาณ 60 ปีแล้วนะคะ ตัวเองก็เลยจะอยู่ช่วงกลางๆเนี่ย 30 กว่าปีเนี่ยที่ได้เห็นการทำงานของอาจารย์ของพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นนายกสมาคมทำงานให้กับสมาคมกันกับพี่ๆน้องๆนะคะ อย่างเข้มแข็งจนพวกเราเนี่ยอยู่กันสุขสบาย จนมีวิชาชีพเนี่ยณวันนี้นะคะ ก็ขอเล่าให้ฟังถึง ตัวเองนะคะ ว่าจบเนี่ยค่ะ ก็จากมัธยมปลายโรงเรียนเขมะสิริอนุสรณ์ค่ะ เรียนตั้งแต่ป.มูลถึงมศ5ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ไปเรียนปริญญาตรีค่ะ ได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตด้านจิตวิทยาคลินิกค่ะ เกียรตินิยมอันดับ2จากคณะสังคมศาสตร์ที่เกษตรศาสตร์ค่ะ KU 39 แล้วก็ได้เรียนปริญญาโทค่ะ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตด้านจิตวิทยาคลินิกค่ะ ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แล้วก็ได้เรียนโรงเรียนนายทหารอาวุโสค่ะ รุ่นที่ 31 จากสถาบันวิชาการทหารเรือชั้นสูงนะคะ อันนี้ก็ของกองทัพเรือ แล้วก็ได้เรียนวิทยาลัยการทัพเรือค่ะ รุ่นที่ 46 ค่ะ ของสถาบันวิชาการทหารเรือชั้นสูง กรมยุทธศึกษาทหารเรือเช่นกันค่ะ ทำงานครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราจบ 3 ปีครึ่ง ก็ลองไปเข้าที่ศิริราชค่ะ ก็ได้รับการคัดเลือกค่ะ ให้เป็นนักจิตวิทยาคลินิกคนแรกของโครงการอาจารย์ที่ปรึกษาในภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดล ก็เนื่องจากว่ายังไม่เคยมีโครงการนี้มาก่อน ก็เลยเป็นนักจิตวิทยาคลินิกคนแรกค่ะ ที่บุกเบิก แล้วก็วางรากฐานงานด้านจิตวิทยาคลินิก ในการที่ ส่งเสริมป้องกันดูแลนักศึกษาแพทย์ค่ะทั้งพรีคลินิกและคลินิกค่ะทุกชั้นปีของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจากนั้นเนี่ยพลเรือโทเด่นเดชาปทุมเพชรค่ะท่านเป็นจิตแพทย์ท่านแรกของกองทัพเรือท่านมาเรียนที่ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ท่านก็ไปขออนุญาตจากศาสตราจารย์นายแพทย์สมภพเรืองตระกูลค่ะขอตัวพี่อ้อเนี่ยให้มาช่วยบุกเบิกงานที่กองทัพเรือค่ะก็เป็นจังหวะที่เมื่อปี 2528 ก็เลยได้ลาออกจากศิริราชค่ะแล้วก็เริ่มมาเป็นนายทหารจิตวิทยาคลินิกคนแรกของแผนกบำบัดยาเสพติดโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือค่ะก็เป็นคนแรกอีกแล้วก็เลยต้องบุกเบิกงานด้านจิตวิทยาคลินิกค่ะแล้วก็ บุกเบิกงานด้านของสุขภาพจิตและบำบัดยาเสพติดให้กับกองทัพเรือแล้วก็มีการสร้างทีมนักจิตวิทยาคลินิกค่ะในการที่ทำงานด้านของส่งเสริมสุขภาพจิตให้กับกำลังพลกองทัพเรือครอบครัวค่ะแล้วก็ประชาชนทั่วไปงานที่ทำก็จะเป็นในเรื่องของเตรียมเครื่องมือทดสอบนะคะก็จะมีการคัดเลือกนะคะโดยการตรวจสุขภาพจิตบุคคลพลเรือนที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการในกองทัพเรือทั้งในระดับสัญญาบัตรระดับประทวนนะคะแล้วก็พนักงานราชการเช่นในครูพี่เลี้ยงที่จะมาดูแลเด็กเล็กๆที่สถานรับเลี้ยงเด็กปฐมวัยของกองทัพเรืออันนี้ก็ต้องตรวจสุขภาพจิตแล้วก็ตรวจสุขภาพจิตให้กับบุคคลพลเรือนที่จะเข้ามาศึกษาในหลักสูตรของกองทัพเรือไม่ว่าจะเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือค่ะนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือนักเรียนพยาบาลของวิทยาลัยพยาบาลการทัพเรือนักเรียนดุริยางค์นักเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือเหล่านี้ค่ะเราก็ต้องตรวจสุขภาพจิตทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีการ ช่วงของกลางน้ำเนี่ยคนที่เข้ามาเป็นกำลังพลกองทัพเรือแล้วเนี่ยแล้วจะศึกษาต่อในหลักสูตรต่างๆก็มีการตรวจสุขภาพจิตอีกค่ะน้องไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรของนายทหารชั้นต้นหลักสูตรนายทหารอาวุโสหลักสูตรเสนาธิการทหารเรือหรือว่าวิทยาลัยการทัพเรือนะคะแล้วก็กำลังพลเนี่ยที่จะไปดูงานต่างประเทศศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ยมากกว่า6เดือนขึ้นไปก็จะมีการตรวจสุขภาพจิตมีการตรวจสุขภาพจิตให้กับกำลังพลในภารกิจงานที่มีความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือที่ต้องทำงานต่างประเทศในเรื่องของกำลังพลกองทัพเรือค่ะที่ต้องปฏิบัติงานที่เรือดำน้ำนะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการตรวจสุขภาพจิตเนี่ยก็จะเป็นหัวใจอันนึงนะคะที่เป็นงานของจิตวิทยาคลินิกนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตรวจวินิจฉัยการบำบัดรักษาให้กับผู้ป่วยจิตเวชในวอร์ดและก็ผู้ป่วยบำบัดยาเสพติดนะคะเราจะมีทั้งวอร์ดจิตเวชและก็ผู้ป่วยยาเสพติดนะคะแล้วก็บำบัดรักษาดูแลทั้งผู้ป่วยนอกทั้งผู้ป่วยใน นะคะจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ การดูแลเยียวยาจิตใจ นะคะของผู้ประสบภาวะวิกฤตต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการได้วางรากฐานบุกเบิกงานด้าน MCAT ให้กับกองทัพเรือ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีทีม MCAT ให้กับโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพและโรงพยาบาลอภากรเกียรติวงศ์ในการดูแลประชาชนนะคะในการดูแลกำลังพลกองทัพเรือนะคะซึ่ง อันนี้เราทำงานด้วย ความทุ่มเทค่ะ เราทำงานได้ค่อนข้างดีมากเป็นที่ยอมรับทั้งในกองทัพเรือและก็นอกกองทัพเรือช่วงที่รัชกาลที่ 9 สวรรคตตอนนั้นทีม MCAT เราก็ได้ไปทำงานนะคะในช่วงที่ดูแลประชาชนที่จะมาถวายบังคมพระบรมศพแล้วก็ในช่วงของโควิดเราก็ได้ออกไป ช่วยเหลือดูแลนะคะประชาชนที่กลับมาจากอู่ฮั่นแล้วก็มีในเรื่องของ MCAT เนี่ยช่วยเหลือได้เยอะพัฒนางานด้านของการตรวจต่างๆที่เป็นออนไลน์มากขึ้นค่ะมีการพัฒนางานเหล่านี้นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีงานในส่วนของการเจรจาต่อรองนะคะก็ได้ฝึกคอร์สเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองเนี่ยหลายคอร์สทีเดียวนะคะกับศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลค่ะของกองทัพไทยนะคะร่วมฝึกแล้วก็ร่วมเรียนเป็นประจำทุกปีร่วม 20 ปีแล้วค่ะจนกระทั่งเราเนี่ยได้รับความรู้ด้านการเจรจาต่อรองเนี่ยมาต่อยอดให้กับกองทัพเรือแล้วก็สอนให้กับทั้งในหน่วยงานกองทัพเรือแล้วก็นอกกองทัพเรือนะคะพี่อ้อก็จะเป็นหัวหน้าทีมของทีมเจรจาต่อรองของกองทัพเรือก็ได้ประสบการณ์เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเอกชนนะคะที่เขาโดนจับเรือไปที่โซมาเลียตอนนั้นก็ได้ในเรื่องของการเจรจาต่อรองกับโจรสลัดโซมาเลีย ช่วยทำให้คนไทยเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ได้กลับมาประเทศไทยแล้วก็ในกรณีที่มีความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยค่ะเราก็ได้นำเอาวิชาของการเจรจาต่อรองเนี่ยมาช่วยให้กับ ฝ่ายที่จะต้องไปเจอกับประชาชนนะคะว่ามีแนวหลักการจะเจรจาต่อรองอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีการสร้างหลักสูตร การเจรจาต่อรองเนี่ยให้กับหน่วยงานที่จำเป็นต้องใช้ในกองทัพเรือนะคะแล้วก็ต่อยอดช่วยไปทางตำรวจอะไรเงี้ยค่ะใครขอมาเนี่ยเราออกไปช่วยหมดนะคะนอกจากนั้นงานเด่นของเราอีกก็คือเรื่องของสุขภาพจิตทหาร นะคะ เราลงไปดูกำลังพลที่ นราธิวาสค่ะตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน นะคะดูแลส่งเสริมป้องกันในเรื่องของสุขภาพจิต เรื่องของบำบัดยาเสพติดนะคะเราจึงมีการเตรียมกำลังพลค่ะตั้งแต่ช่วงของ pre-deploy ก่อนลงไปปฏิบัติงานนะคะแล้วก็ช่วง deployment ช่วงที่อยู่นราธิวาสเราก็ลงไปดูแล้วก็เสร็จภารกิจกลับฐานแล้วก็จะดูอีกในช่วงของ post deployment นะคะโดยเราจะให้ มีการให้ความรู้ให้เขาได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพจิตทหาร ความเครียดคืออะไรนะคะ ความอ่อนล้านะคะ misconduct ต่างๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับเขาจากความเครียดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้รู้จักระมัดระวังนะคะในเรื่องของ PTSD นะคะ อันนี้เราก็ทำในเรื่องของKM ต่อยอดนะคะ จนได้รับรางวัลจากกรมแพทย์ทหารเรือ แล้วก็กองทัพเรือนะคะ อันนี้ก็โดยคร่าวๆนะคะ ก็จะทำงานแล้วก็เป็นวิทยากรสอนทั้งหลายเหล่านี้ค่ะที่บอกไป ค่ะ
ค่ะก็อันนี้เป็นในส่วนของผลงานที่เคยผ่านมานะคะทีนี้ในฐานะที่อาจารย์นะคะจะได้มาเป็นแคนดิเดตนายกสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะคืออยากจะให้ได้กล่าวถึงนโยบายวิสัยทัศน์หรือว่าแนวทางการบริหารจัดการนะคะที่จะมีให้กับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทางนายกสมาคมแล้วทางสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยในอนาคตค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องป่านค่ะ ในเรื่องของวิสัยทัศน์นะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของความเป็น Unity ค่ะ ความเป็นเอกภาพนะคะ สามัคคีนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันในสมาชิกของสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะ โดยที่เราตั้งเป้าไว้ค่ะว่าการปฏิบัติงานของนักจิตวิทยาคลินิกไทยเนี่ย ตอนนี้ค่อนข้างได้รับการยอมรับ นะคะ จากหน่วยงานข้างนอก จากวิชาชีพอื่นๆเป็นอย่างดี นะคะ ในอนาคตเนี่ยมองไว้ว่าเราอยากที่จะเป็น สภา นักจิตวิทยาคลินิกไทย นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีสมาชิกนะคะที่ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยประมาณ 1,420 กว่าคนทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่เราจะพัฒนาวิชาชีพของเราเนี่ยไปสู่ สภานะคะในอนาคตนะคะ เราจะมีการพัฒนาเรื่องของความรู้นะคะ วิชาการต่างๆให้กับพวกเรา นะคะ ส่วนในด้านของ นโยบาย นะคะ ก็มองไว้ว่าดูที่ตัวเองก่อนเลยอะค่ะ อยากที่จะให้เราได้ให้ความสำคัญ กับวิชาชีพนะคะ ให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจ นะคะ แล้วก็มันเป็นเกียรติมากการได้ทำงานของจิตวิทยาคลินิกนะคะ ภายใต้มาตรฐานนะคะ ที่ถูกต้องแล้วก็มีจรรยาบรรณนะคะ แล้วก็ทำงานภายใต้กฎหมายที่คุ้มครองเรานะคะ ดูแลวิชาชีพอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เริ่มจากตัวเองก่อนนะคะ อยากให้สมาชิกของสมาคมเนี่ยได้ตระหนักในส่วนนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่ ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ ในนักจิตวิทยาคลินิก ทั้งสถาบันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลหรือเอกชนนะคะ ในกรมต่างๆ ในกระทรวงต่างๆค่ะ เราจะมีหลากหลายนะคะ สป.นะคะ กรมสุขภาพจิต เหล่านี้เราต้อง สมานสามัคคีกันแล้วก็ร่วมมือกันใครมีข้อติดขัดอย่างไหนอย่างไรเนี่ยต้องช่วยเหลือกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะ เราต้องมีการประสานกับเครือข่าย นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมการวิชาชีพนะคะในเรื่องของกรมสนับสนุนบริการนะคะทาง การแพทย์นะคะ ในเรื่องของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะกระทรวงสาธารณสุขนะคะในเรื่องของการรับนโยบายต่างๆของกรมสุขภาพจิต นะคะมาเป็นต้นแบบจากนั้นเนี่ยเราก็ดำเนินการตามกรมสุขภาพจิตนะคะทีนี้ส่วนที่อยากทำให้กับสมาคมก็คือเราจะมีการ รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกค่ะ ว่า ในแต่ละห้วงเนี่ยแต่ละปีเขาอยากให้เราพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยด้านใดบ้าง นะคะจากนั้นเนี่ยเราจะให้น้องๆเนี่ยได้มีความสะดวกในการเข้าถึงองค์ความรู้ที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือทดสอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำบัดรักษานะคะหรือว่าการทำจิตบำบัดนะคะหรืออะไรก็ตามนะคะทางสมาคมเนี่ย จะจัดการอบรมให้นะคะซึ่งทางสมาคมเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนะคะแต่ว่าเราจะให้เรื่องขององค์ความรู้เพื่อพัฒนาพวกเราเนี่ยให้ก้าวหน้าไปด้วยกัน นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราต้องดูเรื่องของความก้าวหน้าให้กับน้องๆ นะคะสมาชิกทุกคนเนี่ยต้องมีความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพนะคะแล้วก็ยั่งยืนไปด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นในพวกเราดูกันเอง นะคะจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่างานของสุขภาพจิตเนี่ยเราไม่สามารถจะทำได้ด้วยคนเดียวค่ะ เรายังต้องมีทีมสหวิชาชีพอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เราก็จะต้องมีการร่วมมือกันกับ สหวิชาชีพอื่นๆนะคะให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ทำงานเป็นทีมได้อย่างดีนะคะเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของ กรรมการวิชาชีพเองเนี่ยนะคะก็เข้ามาช่วยดูแลพวกเรานะคะจะมีอนุกรรมการด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านของจรรยาบรรณและกฎหมายนะคะด้านของพัฒนา ในเรื่องของสถาบันที่จะผลิตพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคงต้องดูทั้งหมดเป็นระบบนะคะแล้วก็พัฒนาร่วมกันไปนะคะทีนี้สิ่งที่ณตอนนี้นะคะเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะร่วมกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะคะในการผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทางด้านสุขภาพจิตค่ะเพื่อที่จะดูแลประชาชน นะคะเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเรามีการพัฒนาทั้งวิชาชีพเราเองแล้วก็พัฒนาในการที่จะช่วยเหลือสังคม นะคะควบคู่กันไปนะคะแต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือมีความสมัครสมานสามัคคีนะคะรักใคร่กลมเกลียวแล้วก็พัฒนาวิชาชีพไปด้วยกันนะคะสู่สภา นักจิตวิทยาคลินิกไทยในอนาคตค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วมันก็อันนี้คือเป็นมีช่วงตอบข้อซักถามจากทางบ้านนะคะแต่ว่าไม่มีข้อซักถามมาจากทางบ้านนะคะแต่ว่าปั่นก็เลยจะขออนุญาตให้อาจารย์อ้อค่ะช่วยเชิญชวนน้องๆที่เป็นสมาชิกสามัญของสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะได้เข้ามาร่วมใช้สิทธิ์ใช้เสียงอะค่ะตอนนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเชิญชวนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านสมาชิกสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการลงคะแนนให้กับนายกสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทย วาระปี 2568 ถึง 2569 นะคะพวกเราจะร่วมไปด้วยกันค่ะนะคะแล้วก็นอกจากที่เราจะพัฒนาพวกเรากันเองนะคะในวิชาชีพของเราในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็ยังจะก้าวสู่เวทีนานาชาติด้วยนะคะสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยเนี่ยเราก็มีการจัดไปดูงานนะคะด้านจิตวิทยาคลินิกนะคะของทั้งประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศจีนนะคะแล้วในอนาคตเนี่ยเราก็จะจัดเพื่อที่จะพัฒนาพวกเราเนี่ยไปสู่เวทีนานาชาตินะคะการประชุมวิชาการเองเราก็จะมีในเรื่องของ ด้านวิชาการที่เชิญ ผู้ที่มีความรู้ต่างๆจากต่างประเทศมาร่วมในการประชุมวิชาการประจำปีของสมาคมนะคะแล้วก็อยากจะ บอกน้องๆค่ะว่าในอนาคตเนี่ยน้องๆนะคะจะมีศักยภาพสูงมากแล้วก็เข้ามาทำงานช่วยเหลือสมาคมต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะได้เข้ามาร่วมทำงานสมาคมโดยเริ่มจากการเนี่ยค่ะ ให้ ลงคะแนนนะคะเลือกนายกเข้ามานะคะใครก็ตามที่ได้ก็เข้ามาช่วยเหลือสมาคมนะคะดูแลสมาคมดูแลสมาชิกค่ะให้ได้รับความสะดวกสบายและความก้าวหน้าเหมือนกันค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งนะคะสมาชิกสมาคมนะคะเฉพาะสมาชิกสามัญของสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะที่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่ใส่เป็นเลขจคหรือเลขใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะสาขาจิตวิทยาคลินิกไทยเนี่ยอย่างที่ได้แจ้งไปนะคะทางคณะเลือกตั้งนะคะจะไม่ได้เอามานำมานับคะแนนนะคะเพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะคะมีข้อชี้แจงละเอียดมากๆเลยอยู่ในอีเมลนะคะที่ทางคณะกรรมการส่งให้นะคะก็วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์อ้อมากนะคะขอบพระคุณเป็น
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ที่เสียสละเวลามานะคะพูดคุยกับสมาชิกนะคะแล้วก็เชิญชวนให้เลือกตั้งนะคะก็ยังไงแล้วนะคะอย่าลืมนะคะแคนดิเดตหมายเลข2นะคะพลเรือตรีหญิงพรทิพย์อินทรวิเชียรนะคะแคนดิเดตนายกสมาคมนักจิตวิทยาคลินิกไทยวาระ
ค่ะ
2568 ถึง 2569 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ